ครับเรามา first flight ซูสามสิบกันครับ ส่งไปจังหวัดกระบี่นะครับ คุณพรชัยนะครับ ครับนิ่งกิ๊บนะครับ ปล่อยมือได้สบายครับเขาบินไปนู่นแล้วครับ ครับเครื่องบินลำนี้ใส่ล้อนะครับ เดี๋ยวจะลงด้วยล้อนะครับดู ดู โอเคครับผม เครื่องบินซูสามสิบค่ายหนึ่ง rc ครับ เดี๋ยวเรามาดูลำนี้ครับว่าบินได้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าดูลำนี้กับลำนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่สภาพไม่เหมือนกันครับดูนะครับ สภาพเละ เดี๋ยวเรามาลองดูลำนี้กันว่าจะบินได้ไหม ดูสภาพดูสภาพ
อันนี้คือส่วนหัว
ฝาปิดแบตไม่มีตัวล็อกนะปล่อยมันครับ
แล้วท่อขอดูท่อหน่อยค่ะ
ดูสภาพครับดูสภาพท่อก่อน เขาบอกว่าซื้อซูสามสิบหนึ่ง rc ไปเล่นแล้วกลัวพังดูนี่เลยนะครับ ดูสภาพครับ ดองแดงดูสภาพมันเหยียบ เดินเหยียบไม่สบายครับ ลูกค้าบอกเหยียบหางให้ดูหน่อยครับดูเหยียบหางครับ ให้สภาพดู บินอย่างเนียนครับ นิ่งกิ๊บครับ มีแรงครับมีแรงมีแรง
ช่างหนึ่งบินต่ำๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เอาต่ำๆเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าคิดว่ามันไม่ใช่ลำที่บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
โอเคเราบินให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะ ลูกค้าคอยดูนะคะ ว่าอันเนี้ย คือสภาพลำแบบ ของจริงก็คือ ที่มันแบบว่าเย็นๆ จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะคะ แต่ยังบินได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้
แรงครับแรงแรง
ไม่ได้มีการตัดต่อวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ ของ
จะให้ปล่อยทิ่มลงมาเลยไหม
อ่ะปล่อยเลย จะได้รู้ว่าของจริง
เดี๋ยวหักทิ่มลงครับปุ้ง
เอ่ออ่ะมาดูกันค่ะ
แล้วก็ทิ่มลงครับแล้วขึ้นต่อครับ
นี่มาดูมาดูสภาพของจริงนะคะ
ดูสภาพนะครับดูสภาพบินต่อ หัวงอนะครับหัวงอนะครับ เดี๋ยวจะรับไปดูนะครับรับไปดู
โอ้โห ดูดิ
ดูสภาพครับดูสภาพ เละขนาดไหนครับดู
หน้า
แล้วเรามาดูลำนี้ครับ
หน้างอคอหักเลยอ่ะ เหมือนปลาทูแม่กองเลยอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ลำที่สมบูรณ์แบบนะคะ จะเป็นแบบนี้
นี่ลำที่สมบูรณ์แบบมาส่งให้ลูกค้า อันนี้ลำที่แบบว่าเละมากๆแล้วลูกค้าบอกกลัวพัง ลูกค้าดูนี่ครับมันพังแต่มันบินได้นะครับ พังสภาพนี้ ดูสภาพนะครับเหยียบนะครับ เหยียบนะครับเหยียบทั้งลำนะครับเหยียบหางเหยียบตีนเหยียบเหยียบหมดเลยนะครับ ไอ้นี่เตะงอไปเลยนะครับ ดูสภาพดูนะ เดี๋ยวลาไปดูนะครับลาไปดูนะครับ
เอาแบบหัวหม่งพื้นเลยได้ไหมช่างหนึ่ง
เอาหัวมงพื้นกดดีครับปุ้งครับ
เอ อ อ่า แล้วดูสภาพ
ดูนะครับ เอาหัวมงพื้นแล้วดูว่าขึ้นต่อได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวมงอีกทีครับมงปุ๊บปุ้งร่วงครับ
โอ้ย
ไปต่อครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้จะรับให้ดูนะครับ
อ่า
ว้าเนียนๆนะครับ ดูไม่รู้
เหมือนงูเลยค่ะ
คอแบบคอมันไม่ไหวครับมันมันแบบแย่มากครับ
โอ้
ดูครับ ไปต่อนะครับ บินสบายๆครับ อ่าเดี๋ยวลงหน้าไปดูนะครับ ว้าดูครับ ยังบินดีอยู่นะครับสภาพนี้ยังบินดีอยู่ครับ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
เครื่องบินค่ายหนึ่งอะซี
ดูท่อหน่อยค่ะ ดูท่อหน่อยตอนเนี้ยท่อ
ดูสภาพเครื่องบินครับแล้วก็บอกว่าเครื่องบินค่ายหนึ่งอะซีกลัวเล่นแล้วพังดูครับ
ดูท่อค่ะ ขอดูท่อหน่อย นี่ดูท่อเปิดขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่
ยังบินดีอยู่นะครับยังบินดีอยู่ สภาพนี้ยังบินดีอยู่ครับ นี่ครับลำใหม่ถ้าสั่งไปก็จะเป็น อย่างนี้เลยไม่พังนะไปสภาพดีๆอันนี้ลูกค้าใส่ชุดล้อเพิ่มนะครับ ลูกค้าใส่ชุดล้อเพิ่มเอาไว้ขึ้นลง โอเคครับผม
สนใจติดต่อได้นะคะที่ Facebook หนึ่งเครื่องบิน อาร์ ซี กำแพงเพชร หรือว่า อ่า Facebook แก้วใจนะคะ
บินให้ต่อ
หรือเครื่อง อ่า เพจเครื่องบินเล็กกำแพงเพชรหนึ่ง อาร์ ซี Shop หรือเพจร้านหนึ่ง อาร์ ซี หรือลูกค้าท่านใดกำลัง ที่จะมองหาเครื่องบินดีๆนะคะ หรือยังไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจะซื้อเครื่องบินรุ่นไหนดีก็เข้าไปศึกษาใน TikTok นะคะ จะ TikTok จะชื่อร้านหนึ่ง rc ค่ะ หรือเบอร์ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม ห้า เก้า หก หก นะคะ
โอเคครับพอขอบ๊ายบายบ๊ายบาย